เป็นอีกคู่นะคะที่หลายคนนะก็แอบยิ้มหลังเห็นแซวกันหยอกกันใน อินสตาแกรม นะคะสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มเก้า จิรายุและวี วิโอเลตค่ะล่าสุดนะคะสาววีเนี่ยก็ได้ออกมาอัปเดตว่าความรักครั้งนี้ก็ยังแฮปปี้ดี ส่วนปีหน้าฝ่ายชายนะคะเข้าจับใบดำใบแดงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าไม่อยากคิดไปก่อนค่ะ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุด ส่วนเรื่องถ่ายภาพชุดว่ายน้ำนะคะ เชื่อว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่หวง เพราะว่าร่างกายใครก็ร่างกายมันค่ะ ถ้าหวงเนี่ยก็ช่วยไม่ได้
หนูว่าไม่ห่วงหรอกเพราะก็แบบอ่ะเชื่อใจกันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบว่าจะ นี่ของฉันนี่ของอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันแบบ body ใคร body มัน
เขาแซวเราไหมเขาเขามีแซวเราไหมแบบเราเซ็กซี่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ถึงกับแซวค่ะก็ไม่ก็มีก็มีแบบว่าอืมเชียวนะอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่ห่วงไม่ห่วงค่ะใช่มั่นใจว่าไม่ห่วงเพราะวีเป็นอย่างนี้ของวีมาตั้งแต่แรกเราจะมาปรับแบบบางอย่างวีรู้สึกว่าแบบเขาก็ต้องยอมรับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแบบนี้เขาก็ต้องยอมรับในสิ่งนี้ของเรา ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแหละครับก็เหมือนแบบค่อยๆทำความรู้จักยัง เหมือนไม่ได้ไม่ได้ปรับแต่แค่แบบว่าโอเค ฝึกที่จะยอมรับในในในความเป็นตัวตนในบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนมากกว่าพอเราเห็นแล้วแบบอ๋อเขาเป็นแบบนี้นะก็คือเรียนรู้กันไปค่ะใช่หนูว่าหนูไม่ติดนะ
เขาติดไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
คนขายอาหาร
อ๋อเขาก็ก็ให้กำลังใจแหละแล้วก็ ก็หนูรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาก็ตัดสินใจอะไรของเขากับแม่แล้วเรียบร้อยว่ายังไงเขาก็วางแผนสำหรับปีหน้าของเขาว่าเออจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ก็นั่นแหละเออเราก็เราก็เป็นกำลังใจให้ใช่ค่ะ take decision อะไรเราก็พร้อม support เพราะแบบเหมือนเขาก็วางแผนของเขามาอยู่แล้วใช่
เรามีเสียวๆไหมฮะว่าเออถ้าเกิดปีหน้าจะต้องไปเออ
เราลุ้นแทนไหม
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวว่ากันยังยังยังอีกไกลค่ะใช่
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ